ชีวิตภายในถ้ำนะมีหลากหลายนี่ละ ผมไม่แน่ใจขนนกนางแอ่นหรือเปล่าไม่รู้ มีไข่ โอ้ยไม่ชัด ไข่ ไข่นกนางแอ่นมั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็เป็นซากนกนางแอ่นนะ จะเกิดการตายได้หลายกรณีนะ อาจจะบินชนกันบ้างนะ หรือไม่ก็ป่วยตายบ้างนะตกมาบนพื้นก็เป็นซากศพ อ่านี่ก็ชีวิตเล็กๆอีกหนึ่งชีวิตนะ ขนนกอะไรไม่รู้ สวยดีเหมือนกัน แต่ใหญ่กว่านกนางแอ่นนะปีกมันอีกขนหนึ่ง นี่ก็จะเป็นพวกรังผึ้งนะ ตกลงมา